สวัสดีครับวันนี้รีวิวหมวกกันน็อกอีกแล้วครับผม วันนี้มากับรุ่นน้องเล็กของทาง Shark ครับผม SHARK RIDILL 1.2 ครับ เอาละฮะรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นรุ่น beginner เลยรุ่นน้องเล็ก ที่สุดของทาง Shark นะครับ ชื่อรุ่นว่า ridill 1.2 ก่อนหน้านี้มีรุ่น ridill ออกมาแล้วแต่ว่าตอนนี้เป็น 1.2 นะครับปัจจุบันนี้เป็น 1.2 แล้วรุ่นนี้เนี่ยออกมาสักพักแล้วแต่ว่าเพิ่งได้หยิบยกมาให้ดูกันวันนี้นะฮะ
Okay.
โดยรอบดูโดยรอบกันก่อน นะครับ ของทาง Shark เนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วนะว่า เป็นมายังไงไม่ต้องเท้าความอะไรกันมากมายนะฮะ <coughs> หน้าตาโดยรอบเป็นแบบนี้วัสดุเลยวัสดุเป็นเทอร์โมพลาสติกเรซิน นะครับ shield ด้านหน้าป้องกันรอยขีดข่วน anti-scratch อะไรนะครับตามปกติแต่ว่ามันก็ไม่ได้ป้องกันความรุนแรงอะไรมากมายขนาดนั้นนะฮะ ไปถึงช่องลมกันบ้างช่องลมที่ปากนะครับลักษณะนี้เห็นกันได้ หลากหลายรุ่นเลยของ Shark เขาจะทำช่องลมเป็นลักษณะแบบนี้นี่แหละ ลมวิ่งมาชนชิล ลงมาที่ปากไม่ได้วิ่งเข้าปากโดยตรงนะครับ ไปช่องลมด้านบนช่องลมด้านบน2ช่องมีสวิตช์เปิดปิดทั้ง2ช่องเลย นี่2ช่องนี้นะฮะลมเข้าทางนี้ นะฮะด้านหลังไม่มีช่องลมนะครับ ลืมไปสีนี้ ทำไมถึงเอามารีวิวนี่เป็นสีใหม่ เรียกว่าใหม่ก็ไม่ถูกเพราะว่าสีนี้นี่มีมานานแล้วแต่ว่ามันจะไปอยู่ในรุ่นพี่ใหญ่รุ่น Race Apo รุ่นท็อปนะฮะ เพิ่งเอามาลงในรุ่นเล็กรุ่นน้องเล็กนี่เพิ่งมีลายนี้เข้ามาในไทยนะฮะก็เลยหยิบมาให้ดูแล้วก็ เป็นลอเรนโซริเพก้านะฮะคาตารุญญา
Okay.
นี่ดูด้านหลังเขียน bad boy คือเก๋าๆหน่อยนักเลงหน่อยนะฮะ สวยดีสวยดีลายนี้ใครที่แบบว่าโอ้ชอบลายนี้แต่ว่าไปไม่ถึงงบประมาณไปไม่ถึงตัว Race Apo ตอนนี้มาแล้วอยู่ในรุ่นนี้หยิบกันง่ายเอื้อมถึงง่ายๆไม่ต้องห่วงนะฮะ โอเค สายรัดคางมาดูด้านใน นวมที่แตกต่างกับรีวิวรุ่นแรกเนี่ยคือนวมนี่แหละ หน้าตาภายนอกเนี่ยเหมือนกันเลยนะเหมือนกับรุ่นแรกรุ่นที่1เลยตอนนี้ 1.2 เปลี่ยนไปแค่ตรงนวมนี่แหละ
Okay.
วัสดุใหม่หนังตรงนี้จะไม่ใช่หนัง PVC แบบเก่าแล้วจะเปลี่ยนใหม่ นะฮะด้านหลังนี่ก็จะเพิ่มจุดสะท้อนแสงมาให้แล้ว ตอนแรกมันไม่มีแผ่นตรงนี้เป็นจุดเป็นสะท้อนแสงสติกเกอร์เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไร แผ่นสะท้อนแสงแหละ ไม่มีมาให้นะครับ ที่แตกต่างก็มีแค่นี้แหละที่แตกต่างมีแค่นวมนี่แหละ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู สีนี้สีใหม่สีนี้สีใหม่เอามาอวดเลยเอามาอวดเลยต้องโชว์กันหน่อย
Okay.
นะฮะ อ๋อนี่ข้างในมีแว่นกันแดดนะ Internal Sun Visor มีนะฮะสวิตช์อยู่ตรงนี้ตรงกลางเหมือนกับสปาร์ตัน เหมือนกับรุ่นสปาร์ตัน เนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะฮะกลไกแบบนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเสียหรอกเพราะมันไม่มีสปริงไม่มีสลิง ข้างใน มันก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงธรรมดาเป็นแบบ
Okay.
manual adjust เลยนะฮะ เดี๋ยวลองใส่ให้ดู นะ ไซส์ L นี่ street use คุณใช้งานปกตินะตามทั่วไปเนี่ยผมหมุนให้ดูผมหมุนให้ดู แว่นตา นี่เป็นไง แว่นตานี่ถือว่าลงมาได้ปิดเต็มเหมือนกันนะเนี่ย ถึงจะมีช่องว่างเหมือนคุณเห็นช่องว่างนะแต่ในมุมมองของคนขับเนี่ย มืดหมด มืดหมดเลยมีแค่นี้ตรงนี้นี่ที่ผมชี้ที่ผมมองเห็นว่ามันยังมีแสงลอดเข้ามามีแค่ตรงนี้ตรงนี้ซึ่งมันไม่น่าจะเกี่ยวกับการขับกันกลับมันขับลงไปข้างหน้าแบบนี้นะ แล้วก็มุมมองของหมวก เกือบเกือบ180แต่ไม่ใช่180นะเกือบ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 ประมาณนี้ นะฮะ โอเคเดี๋ยวถอดก่อน ประมาณนี้คุณ สรุปแล้วมันก็คือหมวกรุ่นเล็กเอ้ยรุ่นเล็กเป็น street use เต็ม full face เต็มใบนะฮะที่แบบว่าราคาก็ไม่ได้ถือว่าแรงมากราคาเบาๆกลางๆ
Okay.
5,500 บาทสำหรับรุ่นอื่นๆนะแต่ว่าสีเนี้ยเป็นสีของลอเรนโซของนักแข่ง ราคาก็เลยจะไม่เท่าเขาราคาก็จะเพิ่มอีก400 บาทเป็น 5,900 นะฮะก็เหมือนเดิมครับให้ค่าทำสีเขาค่าลิขสิทธิ์นักแข่งเขาด้วย มันก็ไม่ได้ถือว่า ต่างกันเยอะเท่าไหร่นะให้กันได้ให้กันได้เรื่องแค่นี้ ติดบลูทูธได้ไหมติดได้ครับแต่ว่าไม่ได้มีเว้าหูนะไม่ได้มีเว้าหูแบบว่าแบบรุ่นอื่นๆที่เซาะร่องโฟมเข้าไปแต่ตัวนี้เขาก็เซาะ เขาเว้านวมดีกว่าเรียกว่าเว้านวมมาให้สำหรับติดบลูทูธติดได้ไม่ต้องห่วงติดได้นะฮะ
Okay.
อารมณ์อะไรมีหมดชิวแต่งจะเปลี่ยนก็มี สั่งซื้อได้หมดทุกอย่างนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้มาตรฐานของเขาก็จะเป็นมกนะครับบ้านเรามีอยู่แล้ว ECE ก็มีมาให้ แล้วก็ชาร์ปนี่ชาร์ปได้4ดาวนะครับด้านหน้านี้4ดาว
Okay.
อีกอย่างคือ น้ำหนัก 1,500 กรัม ที่ไซส์ M นะฮะ กลาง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 หมดเลยทั้งราคาแล้วก็ น้ำหนักใช่กลางๆหมดเลย จับต้องได้ง่ายเอื้อมถึงแน่นอนราคาไม่ได้โดดรุนแรงอะไรมากขนาดนั้นนะครับแล้วก็ วัสดุเขาก็โอเค thermoplastic resin ไม่ใช่วัสดุ ABS แบบเกรด คือวัสดุเกรดเนี้ยคือ ค่อนข้างจะพรีเมียมขึ้นมานิดนึง นะฮะก็แต่มันก็คงไปเทียบเท่ากับคาร์บอนไม่ได้นะต้องยอมรับตรงนั้นนะฮะประกัน Shark 5 ปีเหมือนเดิม ผ่อนได้ด้วยเหมือนเดิมครับธนาคารข้างบน ส่วนสีถามว่ามีกี่สีให้เลือกก่อนหน้าสีนี้จะมาเนี่ยมีทั้งหมด12สีรวมสีนี้สีใหม่นี้เป็น13สีแล้ว13สีเอาเรียงไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ประมาณนี้สวัสดีครับ แวะลูกค้ามานิดนึงนะฮะโอเคไปต่อ น่าจะไม่มีอะไรต่อแล้วล่ะน่าจะประมาณนี้หมดแล้วนะฮะ บอกไปหมดแล้ววัสดุนวมเนิมผมพูดไปหมดแล้วทีนี้เอางี้ดีกว่าให้ดูนวมด้านในเพิ่มนิดนึงเพราะว่ามันไม่เหมือนกับตัวเก่า ไม่รู้มองเห็นไหมข้างในเห็นไหมฮะจะมีสีเหลืองๆเป็นรังเป็นรวงผึ้งอยู่ ตัวเก่าจะไม่มีแบบนี้นะตัวนี้เป็นดีไซน์ใหม่ ซึ่งมันก็ทำให้ดูเป็น racing ขึ้นมาอีกในระดับหนึ่ง ดูแพงขึ้นดู luxury ขึ้นดูพรีเมียมขึ้นนะฮะ ประมาณนี้แหละวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลสำหรับรุ่นนี้ครับ SHARK RIDILL 1.2 อย่าลืมนะครับสนใจหมวกกันน็อกเข้าไปได้เลยครับ HAMMERHEAD ครับสวัสดีครับ ครับ